ก่อนนะ การเอาชนาธิปเป็นตัวจริง ก็ถือว่าเสี่ยงกับสปิริตในทีมเหมือนกันนะเพราะว่าชุดเนี้ยเขาเล่นกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วโอเคมีเลโกะฮาเตะที่ย้ายออกไปมีคนนู้นคนนี้ที่ย้ายออกไปโอเคแต่ว่าชุดเดิมๆเขาก็ยังอยู่ที่อยู่ในทีมชุดนี้ การเอาเจเข้ามาเนี่ยแล้วได้เป็นตัวจริงเลยไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลยโอเคเจมาจากซัปโปโรที่เล่นในเจลีกอยู่แล้วแหละเป็นซุปตาร์ซัปโปโรแต่มันก็จะมีเรื่องของอีโก้ของผู้เล่นญี่ปุ่นที่เข้ามาซึ่งเราไม่รู้ว่ามันมีมากน้อยขนาดไหนแล้วเจก็ไม่ได้เล่าไม่ได้บอกว่าไปบอกสื่อว่าโอ้ยพี่แม่งไม่ส่งบอลให้ผมเลยหรือว่าเฮ้ยแม่งเล่นควยอะไรของมันก็กันก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเจก็ไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่เราสังเกตจากวิธีการเล่นได้ถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมในตัวผมมองว่าการที่โค้ชเขาเอาชนาธิปลงเล่นเป็นตัวจริงทันทีทันใดตั้งแต่มาเนี่ยเท่ากับว่าสปิริตในทีมก็เสี่ยงที่จะเสียเหมือนกันถ้าสมมติว่าเขาไม่เคยเป็นแชมป์มาก่อน มันไม่มีปัญหาหรอกนักเตะใหม่ที่เข้ามาแต่ว่าชุดเนี้ยมันเป็นแชมป์ด้วยกันมาเข้าใจใช่ป่ะมันเป็นแชมป์ด้วยกันมาสักแบบหลายปีอะแล้วก็มีตัวหลักๆอยู่กันหลายคนที่ยังเหลืออยู่อะตั้งแต่ชุดแบบก่อนหน้าปีที่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็ต้องมีคำถามกับตัวของทั้งเจตัวของทั้งโค้ชเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมโค้ชถึงคิดอะไรอยู่เพราะว่าโอเคเราเสียตัวหลักๆไปแต่เราก็มีคนอื่นๆที่เล่นได้ไม่แพ้กับชนาธิป เช่นเดียวกันเจมาแล้วอีกหนึ่งจุดก็คือเจมาจากทีมที่เลเวลต่ำกว่า ก็คือมาจากซัปโปโรมาจากทีมที่แบบอยู่กลางค่อนล่างตารางด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะเอามาเล่นในทีมที่มันอยู่ใน ระดับ เบอร์หนึ่งของเจลีกเนี่ยมันต้องมีคำถามต่อแล้วว่า เอามาเพื่ออะไรนักเตะในทีมต้องมีคำถามกับโค้ชแล้วเอามาเพื่ออะไรและได้ลงเพื่ออะไร อ่ะทีเนี้ยการอันนี้มันมาต่อที่การ manage ของโค้ชบ้าง ทำไมการ manage ของโค้ชเจได้ลง3เกมติดกันเนี่ย 3-4 เกมเนี้ยก็ตั้งแต่นัดไอ้นี่เลยนะตั้งแต่นัดไอ้อะไรวะ ฟูจิซีล็อกครับอ่ะก็ลงแล้วก็โดนเปลี่ยนออก ถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนนาที60เพราะว่าสมมุติว่ายังเล่นไม่ดีสมมุติว่ายังเล่นไม่ดีอันนี้โค้ชเขาก็มองไว้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นโค้ชมองว่าถ้ายังเล่นไม่ดีอยู่ยังเล่นแบบเล่นไม่ออกเล่นไม่เหมือนเดิมทีมยังไม่ไหลลื่นเนี่ยหรือว่าลงไปแล้วเล่นแล้วทีมยังไม่ไหลลื่นเนี่ยมันมีเวลาอีก30นาทีให้โค้ชได้แก้เกมถ้าเปลี่ยนตัวหลังจากนั้นเนี่ยโค้ชจะแก้เกมไม่ทันนักเตะที่ลงไปใหม่จะแก้เกมไม่ทันเข้าใจใช่ป่ะ จะไม่สามารถพลิกสถานการณ์กลับมาไม่ว่าจะตามหลังหรือว่าจะนำได้เราสังเกตอย่างเกมแรกเลยกับ FC โตเกียวเจโดนเปลี่ยนออกปุ๊บ ไอคนที่ลงมาแทนเจแอสซิส ถูกป่ะให้ดามิเยาไม่ได้บอกเจไม่ดีแต่เจก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับทีมเหมือนกันไม่ใช่ทีมเข้าปรับตัวให้เข้ากับเจ อันนี้คือวิธีการ แล้วทำไมโค้ชถึงดึงดันให้เจลงเล่นล่ะถ้าสมมติว่ารู้ว่าเจเล่นไม่ดีแล้วมึงซื้อตัวระดับนี้มาด้วยมูลค่าประมาณนี้มึงจะให้มันเป็นตัวสำรองตั้งแต่แรกเลยเหรอถูกป่ะโค้ชก็มีแบกความหวังของทีมเอาไว้เหมือนกันว่าชนาธิปจะต้องเล่นดีคนที่กดดันที่สุดอ่ะไม่ใช่ใครที่ไหนเลยก็คือเจน้องชายเรานี่แหละเจชนาธิปนี่แหละที่เขา ต้องสู้เพื่อทั้งตำแหน่งของตัวเองสู้เพื่อฟอร์มการเล่นแล้วที่สำคัญคือยังต้องสู้เพื่อเสียงด่าไอ้เหี้ยกูไปนั่งดูวันที่สยามสปอร์ตไลฟ์ วันแรกกับ FC โตเกียวไอ้เหี้ยคนแม่งด่าชนาธิปเยอะมากถามว่า มึง เขาเล่นได้ประมาณนั้นก็เก่งแล้วไอ้เหี้ยแต่ว่าทุกอย่างมันต้องให้เวลากับการปรับตัวมันไม่ใช่แบบว่าอยู่ๆมาปุ๊บแล้วได้เลยมันต้องเป็น step by step บรูโน่ตอนแรกๆมาก็ยังไม่ค่อยดีจนมาเข้าขา ฟาบินโญ่เฮียอะไรใดๆเฟมิโน่ใดๆกับหลายๆทีมมันก็ต้องให้เวลามันมีน้อยมากไว้ที่มาปุ๊บแล้วได้ปั๊บมันมีแต่มันไม่มีไม่เยอะทุกคนต้องอาศัยการปรับตัวทั้งหมดแล้วยิ่งเป็นฟุตบอลญี่ปุ่น โอเคความเป็นมืออาชีพมี แต่เรื่องอีโก้เราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีเหมือนกันมึงลองคิดดูว่ามึงเป็นเอนากะ มึงเป็นตัว เคยติดทีมชาติญี่ปุ่นมาแล้วของฟรอนตาเล่อย่างเงี้ย มาเล่นกับตัวไทยอ่ะเป็นมึงมึงมองยังไงเอาแค่มึงอ่ะทำงานที่ออฟฟิศก็ได้มึงทำงานมา10 ปีมึงเป็นมึงแบบได้โบนัสมาเยอะมากมึงเป็นแบบ top ของบริษัทมึงเป็นพนักงานดีเด่นของบริษัทเลยแล้วอยู่ๆแม่งมีอีกคนนึงพนักงานดีเด่นจากบริษัทอื่นเข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้เคียงกัน มึงไม่ข่มมันเหรอเหมือนกันคล้ายๆกันแต่แค่อันนี้มันในเชิงฟุตบอลอยู่ที่ว่าเจจะปลดล็อกได้เมื่อไหร่ถ้าเจมีส่วนร่วมกับเกมได้ดีขึ้นเหมือนซัปโปโรในช่วงแรกๆเจก็มีปัญหาเหมือนกันแล้วก็ค่อยๆกลืนค่อยๆกลืนกับวิธีการเล่นไปเจปรับตัวได้เมื่อไหร่แค่เท่านั้นแหละมันจะกลายเป็นว่าเดี๋ยวมันจะกลมกลืนไปเองอยู่ที่ว่าโค้ชจะอดทนไหวไหมตัวเจจะแก้ไขสถานการณ์ของตัวเองยังไงและเพื่อนร่วมทีมจะเชื่อใจเขาได้เมื่อไหร่นี่คือสิ่งที่อยากจะบอก ไม่ต้องไปด่านะครับเจมันรู้ตัวเองอยู่แล้ว